Ừ. <cười> <cười> bây giờ nó. bây nó phải... lấy chơi con trâu này quan trâu không phải bơ bể này đi hết vai cán trang đi này năm năm bơ bể chết này đi hết vai cán trang đi này năm năm bơ bể khám thuốc khan này bơ bể non kín năm giá này

เไม่ก็จะจ้งเจะจะซุบกุสุจ้งวันจาได้ทุกข้าวนูเนาะอ๋อมีก้าใหญ่เท่ไห่ลยปึงปารมีเวะเจ้าป้นไหก็ลยปึงปารมีจ้านะลยขี่ก้ามันเจ้าลูกมุงปั่นมาวกูก้มาในเจกูนอยู่เหมือนตันก็ตเสียนใกล้ๆมานะครับมีเอาสาป้านีฮะทางป้าได้บหนตั้นกันหเนาะ การบรรน,นำ้ำท้องตีออกหวาใช่ไหมเขาก็มีการเงาก็อกะกะเลมาหน่อย,ยอนลาดไว้ว่าถิมาลงสสยแถมเมือนไนนี่นี่ครับงานวันหัวสิมกันเนาะ,ะขวากันเหมือนในเข้าหมือนในวันที่ซาเปียดเนะาะซาเปียดหนึ่งต่เหลียกวก็หนึ่งมองนงมองอิดๆครับตส่ฮอวพุว่นงมอกสองมองครับ มีอยู่สิเพื่อนหอยสิมหอยสิมหอยสิครับทำกับกวางงานที่หอยสิเพาแจกโคขันเนครับเพื่อนนั่งนะในเนีตสะเผวางจิจักกวาแหกกันไน้ทำโคยัง่ะอ่าสายคอ,องเชิญใหญ่เชิญลงเอ๊ะตะกาดยังนเอี๋ด้้อเด้๋ยล

阿ะก้อยเลีกยงหมดชักเอาหน้าเขียนแก่หลาอีเฮ <prediction? S 1> ็ดเกียงให้เขาเดี๋ยวมาถ่ายเลยรเฮ็ดเกียงเฮ็ดเกียงชักได้กันหักแต่ไหนชักเดี๋ะคุยนัวหมอบมอเตี่ยนนในคุ้นด้วยนัวนไหนไหนอ่านลำหมอเตียของหน้ามือหมอเรียนของหน้าเอยก้อยเลี้ยหมอดชักตัวก้อก้อยเอาก้อยเอาขาดที่เน่หน้าหนาล้านไปเยาะเงาอ่ะเอาอะไรจะคุปปันเอาอะไรเอาอะไร

เมียกันมันาเคนมีผ็ดก่อมาจักไว้กันแนครับฮะอ้ามีเผ็ดก่อนะาเมียหน่าเป็นเป็นมาเหือแน่ตั้งเป็นวันเท่าน่าสามปี อ,อยู่ยุงเป็นกล้วยง่เจอภายเรยวน่ะอ๋ตายผักผักแนวเนาะผกออยู่ป็นั่นไปลีอ๋อโอ้โเออโป้โปมาแทงปองข้างกัมโปมาตอนมาเท่าน้าเวได้คาตอนเงินไว้ก่อนอืมหูเนื้อเนี่ยพ่อผู้ไหนมันห oh, ักขอตั oh, ้งมาขวัญมากเดือดเดือดย่ำเหรอ อืขาผันนั่นนี่คอกดีนั่นถ้าเขาดังได้นั่นดูหึเข้าวหมูบ่าหมูบ้มันน่ขึ้นใจมังก็กำฉุมก็กำฉุมได้่งวอตอนขิ้นบัเทวายน่ะออค่ะจัตุวะเราอยู่นกินบ้านน่ะพอพ่อมาแทงป้องข้างไก่เอาโคมัตอนอน่ะข้างใครเอาเส้นไหมมื่อกำเลยได้น่ะมันก็บ่นมันมันป้ากไม่นั่งใมาแทงใกาังหัดไหมแนะ ยยแม่ใจว่มาเวข้างไอ้เวมาปั่นบ้านอ่ะเอามีดั้งแน่ฮะมีดั้งแนนั่งมึงปั่นแน่ใครลาร้อยู่แล้วเจเอเมื่อเรนแล้วน่ะด่างบอกา้ม่ใจดใแล้ว่ต้องไ่้อก็กันที้เรด้ก็ผู้โดวงยเบนั้งเบนั่งอืมก็ เอทุเาเออเออเออเอาเออเออนออออเออเออออเออเออออเออเ่นเ่อออออเอเออเออเอานออเออเอเอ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 อออเเออนออเออเอออเออ ส,สาธุอะสาธุนนั่งไหสาธ <h>, <ๆ>ุอะนั <princi iner> oh. ่งมาอืมน well ั่งไว้เดียวคู่ออโอเคสาธุนหน้าโอเคในกีด้วยโคหลังแมนนั่งมาทำไมอุตามาบรนแมนกันแน่ไหนครับขิงกัดตรงไหนอ้ากัดเดียวตออืมเอาลูกเขมันเนาะ อืมน,นี่โมโหนะนี่ยเนียนเนาไหนถ่องด้วยรึถ่องด้วยรึเออแค่ไหนวะซื้อปันใหม่นะนั่งมาปอปอน,นุ่งเนี่ยในวานเนี่ยมันข่อยนั่งมาเนี่ยนะก็ไล่ไร่มาเอ๊ะวันไหนวันไหน <ś 2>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  อืมเมื่อนานมานะ่ะอยู่ริกินบ้านร่วมค่าเนี่ยสาธุขึ้นน่อืมอืมอืม,อม สาธุอะสาธุอยู่ในกินวันค่ะปั่นไงวะมองปั่นวันไหนน่ะอยู่วันไหนเนี่ยนกันอยู่นารโลฮะอ๋อยู่นารโอนารนาโ้าวผีไปมาหลอแล้วแนวะเนี่นาโลอนสงวดุกจะเลยเซอไหนก็นิ่วมืออันสุเจ้านึงนิ้วไว้ค่ะ นึกไลนึกแชร์บันเฮาคาจุ่มสังคามืเมตตาคันเนาะเป็นแหงเสอตาได้ลงกําแถมคนกินน้ําเทมทวนสึบกรแทงคันเนาะนั่นก็ย้อนสู่ให้เจ้าตานาลูกกําแถมมาทั้งเสียงทั้งหมดอยู่รีกินวานมีส่วนมีลับนาการขึ้นเยอะกว่าแล้วก็ลอดเพเคนทําเจ็บไข่หนาให้เจ้าฮอดถึงนิกานตีกัดเย็นกันกุโกโกนคันเนาะ หน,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 นึ่งหนึ่งแช่หนึ่งไลค์อ้กอชุ่มครับกดติดตามเหมืนอนแฟนเพจมือเมตตานำนำ,นำครับ่งเอาค่ะเดี๋ยวมีแห้งจเจอ,อสิบลงจอยแถมทีด่ดินขะนอไอ้กอชมนำนำครับตีปันแห้งแชร์ปัน,น่นไล่ปันแล้วก็อนุโมทนาสาธุตะกะอันหลุดด้านมาว่าโคคองว่าเง,งินขนมว่าสัง เสียงเมืองไทยว่าเมืองไต้เมืองเขะกูเมืองเมืองคะเนาะเมืองสิงคโปูด้วยกันเลกัมพาตั้งกัมพา,ก,าก็หนอพะหันก็นั่นก็เน็กไลเน็กแช่บันแฟนเพ็ดมือเมตฐานค่ะหนึงน่งหนึ่งหนึ่งสาธุ่นี่หนึ่งนิว้วมื่อนชูเซาเน็กแช่บันเน็กไลบันก็เข้าข้วมหนาวค่ะ,เ,ะ,คะเป็นแห้งเจอบันเข้าขานอเอาค่ะหนึ่งเข้าข้าแต่นีแห้งเตอร์สุดเพ็ดกัน อันนาคันเนาะมือไปเท่ามือไปตายมือตึกมีแหงมือตึกมีสายใจไว้ในขเจอเฮ็ดลีไว้นำนำค่ะมาเพิ่มมายิ่งมาใจคันเนาะมีก็กิ่นมีก็อยู่เขนาดบางปอกอของเพื่อเขาก็ปุูมยันมือเขากุ้งนำเนี่ยก็มาเลี้ยงมันงเหรอเนี่ยนี่เป็นอยังก็เป็นน้องเหรอเป็นน้องครับน่ะน้องว่ามาในป้ายกเขาเนาะ เมันเตรียมทัวรทั้งสองก้อนนะอ้ทำมีเมย์ทเท่าเี่นอายุอายุทำอย่างเี่ยอ๋อพระ้าคุหรกว่าเหนอ๋อข้าสาธุพระโอนอวันคอยยานี่าสิ่งสุดกว่าจำมานามาน้าคุณตายวันคอยยามอั่ม้นกา Tìm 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 khô tìm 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 เสียงเจ็ดคำเจ็ดมีกางมีขันกินอันวันตั้งอันเมียเสียงเจ็ดคำเจ็ดมีกางมีขันเงินแก่คำแก่เสียงแกะหมูเมี่ยงแก่ดีน้องแกะลูกหลานแก่หมาแมวแก่ ไม่มีขนันมองเห็นคนแก่อยากจะตกนาลายคิดมหลงไห้ใจสั่งนาลายหล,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 ลับความไห้ใจสั่งนาลายเห็นการณ์ไห้เอาการไห้รับต่อพาย ใช่การอาไล่คือก่อการกมันเพลินปานาในกัดเย็่ยนหลักความก่อกรรมเป็นปานาในกัดเย็นเห็ดฮอดก่อกรรมเป็นกินก่อกรรมเป็นเด็กก่อกรรมเป็น บานมาไรก็ย eh? ิ่งพอกอศีถึงเมืองผีนี่บ้านับากกินถึงเมืองผีนี่บานพห้กันนีถึงเมืองผีนี่บานอ่ำมออยู่อ่ำมอกินอ่ำมีสีนอ่ำมีธรรมไพียกันอูวันวันไรน้ำตายังอูกวันวัน hâm thượng mơ nga à lai có bỏ dù bỏ kiến Vì sĩ ni tham, tâm hoạt niệm bàn ập bỏ dù ập bỏ sâu lấy cắn lấy mau tổ cho có bỏ yu bỏ sâu ập lấy cắn lấy mau ập áo hoạt ni bàn chắc ta ập hô chắc ta ập bỏ vây ập bỏ vang sang la Phật mong nếp bàn Bỏ hù chắc ca hù chắc ca Bỏ vầy bỏ vang Bạn nạ sang lang tăng nếp bàn Ảm bó kín Ảm tan Ham hoạt ham hoạt bàn Bỏ bó kín bó yù tan Này hoạt bàn Ta hoa này cổ hoa này mới ngờ cổ lắng này mới nô, sốt đi nó mới ba vàng, tổ hoa mới ba chén, chờ nó sẽ mới linh, học đi mất hoa nếp vàng, khai yam xin suất, ta là khai xin ta chết pin phút, xin đang khẳng tu Kha-hoa-phốt xin xút tăng tài hoa Đang-tài-hoa-ti-phốt A-sa-khoa-ti-xin-xút đi nh thu na châu Âm-lý-linh-ngu-hau-vai-cáy-cháy Oan-can-tan-xin-mất-xáy Yang-cáy-lo-pa cáy lo pha yang cáy to Yang-cáy-mo-ha ยันไกลมันมนันนาอาวิจาหาตางนิปันตนันอแห่งคนมิติกินเขาแห่งคนเจ้ามิติตักกาแห่งศาสนาเฮ่เฮ่มิติเฮาอรอบรอมเพ่งกันนาดีกว่าบุญทุนดีก็แหนบแหนบดีกว่าคมจ้า ตาลาีก็พลังกาตาลาดีก็เจ้าบนคุนเตาลดีก็บมีกติสัจจาตาหน้าดีก็เจอสิลเชลก็สติสมาธิมันกึมก็ชุนเปดจะตัหาจะขิริสาให้กินน้ำกินแต่กิ่งก้อยให้กินน้อยกินต่หัวแม่มือ สืบตื้อทำกรรมคนเบอร์คนมาคนหย่อนทำเลี้กันได้กันเบิร์กลองถึงเจ้าถึงคุณขุนนางเวียงคำเมืองปั่นเอาเมืองใต้เมืองได้กว่าเจ้กว่าอันเจ้าด่านนันมีอะไรอยู่เลยต่านมานั่นไหนก็เออเออเฮ้ยสังกอตก็สางมันชั้นนั่ขึ้นกันกูก็กูกควรไนเออเฮียงก็ในก็นังเออ อากางเสิร์ฟอาใครๆเปลี่ยนนั่นไหนมันยังวนชูเจ้าเลย่ลู่มาอาจะแถมมาเนี่ยก็เออหึงเปลี่ยนอ่าขวันบ้างชูเจ้าไหนเอาเอาในก็เอามาให้ให้สังก์ตัวก็สังมันซึ่งแล้วอย่างเกินกันกูก็อไหนเขาขายินจมอ่าขอบใจถึงเขาขาอชุดร่องเัมือนกันนั่นค่ะขาสาธุขาสาธุสาธุอขาสาธุขาขาจมนะขาไหนก็เป็นปู่กางจื้อวาสังก์ ลุงกอล่าก็ค่ะในลุงกอล่าเนี่ยก็จอยแถมบันเบาขุาน้ำแกหนอเมือค่ะมาเก็บเส้นไหมก็เป็นปศเท่าแน่ลาดบันไคเนมมดาข้ามเ่รไรเฮือยังงนะยินจมยินจมตะกาได้เดวะอ๋อจ้าว้าอุนซ้ำไรต้องถามยันไดุ้นซ้ตะกาก็ราดบันมดในขน้างอ้อยยินจมนำนำมคณาออกค่ยินจมออกค่ะออกคะพอต่างบ่อมว่าหัดใหม่ในค่ะใงมาเวลีปอแพกันา่ะออกสาธุก็ดีออกค่ะออกออกออกค่ะ นี่ยอดเดวนมือนี่อ้าวบนมือนะให้วนมือนะพ่อเราเนาะเก็บให้เต็มเบี้ยเอาชมนะบ่ลงดอท่านาข้างหน้าบ่อ๋อๆ